คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นนาทีชีวิตทีเดียวค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดร้านอาหารริมถนนสุวินทวงศ์คุณผู้ชมที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเขาบอกว่าเป็นภาพของล้อรถมาจากไหนไม่รู้เกือบที่จะพุ่งชนใส่ผู้หญิงที่เดินอยู่บนฟุตบาทเคราะห์ดีนะคะที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม นี่โอ้โห
โอ้ยนิดเดียวครับ
นาทีชีวิต เนี่ยให้ดูอีกครั้งหนึ่งคือเฉียดฉิวมากจริงๆเธอบอกว่าทำเอาอกสั่นขวัญหายต้องปลอบกันยกใหญ่เลยนะคะหลังจากหวิดดับจากล้อรถปริศนาที่พุ่งตรงมาจากถนนอีกฝั่งหนึ่งด้วยความเร็วแล้วก็บอกว่าครั้งนี้ถือว่าเคราะห์ดีมากนะเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่ตัดสินใจหลบหากผิดจังหวะแม้แต่นิดเดียวอาจจะหมายถึงชีวิตได้เพราะว่าจากความแรงของล้อที่พุ่งชนรั้วแล้วก็เสาเหล็กของร้านอาหารเนี่ยเสียงดังสนั่นเลยนะคะนางสาวสายทัพขออภัยค่ะนางสาวสายชนทับเอี่ยมผู้รอดชีวิตจากในคลิปเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุคือช่วงเวลาหลังจากเลิกงานกำลังจะเดินกลับบ้านพักเหมือนทุกวันซึ่งปกติก็จะมีการเดินออกทางหลังร้านแต่ว่าวันเกิดเหตุไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจอย่างไรก็ไม่ทราบถึงอยากจะเดินออกทางหน้าร้าน แล้วก็เดินมาสักพักกำลังจะก้มหยิบโทรศัพท์แต่ก็เหมือนสัญชาตญาณบอกค่ะมันเหมือนมีอะไรแบบผ่านมาแวบๆพอหันขึ้นไปดูเท่านั้นแหละคุณผู้ชมโอ้โหนี่คือยางรถยนต์มาด้วยความเร็วความแรงซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่าตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามาเร็วมาแรงเหลือเกินหากที่ตัวเองเนี่ยจะเดินต่อไปไม่รู้ว่าชะตาชีวิตตอนนั้นจะเป็นอย่างไรไปฟังเสียงของผู้ประสบเหตุกันหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะว่า เหตุการณ์เนี้ยมัน ถ้าเกิด ป้านะรอดมานะไม่เป็นไรแต่ถ้า ครั้งต่อไปไปเกิดเหตุการณ์นี้กับคนอื่นแล้วเขาเกิดการสูญเสียขึ้นมาน่ะแล้วคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะใครจะรับผิดชอบ ครอบครัวของเขาอ่ะ ขนาดป้าเนี่ยมานั่งนะ ยังคิดว่าถ้าป้าไม่รอดนะลูกจะอยู่ยังไง คือถ้ารถไม่พร้อมใช้งานก็ให้ไปตรวจสภาพก่อนนะคะก่อนที่จะออกมาเอามาขับขี่แบบเนี้ย
คุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องนี้นะคะคงจะสงสัยอ้าวแล้วล้อมันมาได้ยังไงมันมาจากถนนปลิวมาแบบนี้ได้ยังไงนะคะล่าสุดค่ะก็ทราบว่าล้อเนี่ยเป็นล้อของรถพ่วงเรือ แล้วก็มีคนถ่ายคลิปตอนที่รถคันดังกล่าวแอบจอดอยู่ขออภัยค่ะจอดแอบอยู่ข้างทาง ก็เลยจากจุดเกิดเหตุไปไม่ไกลนักนะคะขณะที่เจ้าของล้อเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกมาตามหาล้อที่หลุดหายไปซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้เอ้าแล้วล้ออยู่ไหนก็ยังอยู่ที่จุดเดิมที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้จึงฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องตรวจสภาพรถยนต์ก่อนที่จะออกเดินทางเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นอันตรายต่อผู้อื่นแบบนี้ได้
โอ้โห
เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็นำภาพนี้มานำเสนอกันเนี่ยนาทีชีวิตจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเดชะบุญนะฮะเหมือนสะกิดอะไรบางอย่างแล้วก็หันออกไปนะครับถ้าไม่หยุดตรงนั้นแล้วก็เดินมาจังหวะนี้
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
แล้วพอชนเข้ารั้วนะสั่นหมดเลยนะครับนี่ฮะความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับโดยที่
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดจริงๆนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างแท้จริงเลยรอบด้านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ